สวัสดีค่ะ พบกับเมโลดี้นะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครมอเตอร์ สาขารังสิตค่ะ และตอนนี้นะคะเมโลดี้อยู่ที่ เขาเรียกว่าริมทะเลเลยนะคะ เอารถมาส่งให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เมย์จะขออนุญาตพาดูรอบคันสักนิดนึงก่อนดีกว่าว่าคันนี้เราแต่งอะไรให้บ้างนะคะ มารู้จักรุ่นรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือ XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ สีเทาดำยกหน้า 3 หลัง 2 เปลี่ยนโช้ค Profender แล้วก็ใส่ชุดแต่ง Outlander ทั้งคันเลยค่ะ มาดูกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ กับตัวกันชนหน้าของ Outlander นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นงานที่มีตัวไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่กล่องโอเมก้าสีแดงค่ะ ด้านบนจะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ใส่สกู๊ปเป็นรูปแรดและที่สำคัญก็คือ เก็บงานชุดครอบรอบคันให้เป็นสีดำเงาทั้งคันเลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านข้างมากับซุ้มหมุด 6 นิ้วสีดำด้านนะคะ ช่วงล่างเปลี่ยนเป็นโช้คของ Profender ใส่ปีกนกของยงออฟโรดแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใส่แม็กขอบ 20 ยางออฟโรดของโอตานิค่ะ เท่านั้นยังไม่พอทั้งคันคือ Outlander ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะมีรายละเอียดให้ดูเป็นรูปภาพนิ่งทั้งคันเลยว่าเราใส่อะไรให้พี่เขาบ้างเนาะ วันนี้ก็แวะมาทักทายด้วยคลิปสั้นๆค่ะ ใครที่สนใจออกรถฟอร์ดหล่อๆแบบนี้ติดต่อเมโลดี้นะคะ 099-196-6505 เมย์จะไปแต่งรถให้ถึงที่เลยค่ะ